สภาพจิตใจไม่ค่อยสู้ดีตู้เย็นประกาศถอนตัวทำทีมแพ้ยับทัดดาวให้สัมภาษณ์ทำแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามเสียงแตกคอมเมนต์เดือดก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงกันอย่างหนักเลยนะครับกับประเด็นดราม่าของนักวอลเลย์หญิงของเวียดนามอย่างเหงียนทีบิกตะเวียนหรือที่หลายๆคนรู้จักกันในชื่อของตู้เย็นที่ตอนนี้เจ้าตัวกำลังถูกแฟนๆวอลเลย์บอลจากทั่วโลกจับตามองอย่างหนักเกี่ยวกับประเด็นเรื่องเพศสภาพของเธอที่ยังไม่มีการออกมาตรวจสอบให้ชัดเจนและล่าสุดก็ได้มีประเด็นเกี่ยวกับตู้เย็นให้ได้พูดถึงกันอีกครั้งหลังจากที่ตู้เย็นได้ตัดสินใจถอนตัวจากการแข่งขันของสโมสรนิงบิงที่เจ้าตัวสังกัดอยู่แล้วเกมนัดนั้นทีมก็แพ้ยับไป ศูนย์ถึงสาม เซตโดยสาเหตุของการถอนตัวในครั้งนี้ก็เชื่อว่าน่าจะไม่ได้มาจากอาการบาดเจ็บแต่น่าจะมาจากความเครียดซะมากกว่าเพราะก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งเห็นว่าตู้เย็นกำลังเที่ยวทะเลอยู่กับเพื่อนในทีมชาติหลังจากจบเป็นที่สามในรายการชลินเจอร์คัพแล้วจากคลิปที่ตู้เย็นไปเที่ยวกับเพื่อนก็ยังเห็นว่าตู้เย็นยังสภาพร่างกายสมบูรณ์ดี